ทำอย่างไร คนที่มีมากมายจะทำอย่างไร ต่างคนก็มีความต่างในวันที่เรา
จะเป็นแก้วโยกิสองใบ
จะทำให้มันเปลี่ยนไปในวันที่เราได้พร้อมมา รวมได้เป็นหนึ่งเดียวเจอกันเรามันรวมกันแล้วมันยิ่งใหญ่จะเป็นอย่างไรถ้าคนที่มีมากมายมารวมพลังเพื่อสร้างในสิ่งที่ฝัน
จุดหมายเดียวกัน จะไกลแสนไกลแค่ไหน ก็พร้อมยอมเหนื่อยไป ด้วยกัน
ได้โปรดมามันอีกครั้งรวมกันสู่โลกเดียวกันจุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง
ทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อวันยิ่งใหญ่
ระเบิดพลังแห่งฝัน
ขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะ ที่มาแนะแนวเกี่ยวกับเรื่องในการ ศึกษาเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือตลาดหลังมอค่ะ น่าสนใจสุดๆเลยค่ะ
อ๋อเลี้ยงหมูกระทะใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
อ้าวปรบมือ
และเชื่อในสิ่งที่ฝัน
จุดหมายเดียวกัน มาทำให้เป็นอย่างฝัน ต้องพร้อมยอมเหนื่อยไป ด้วยกัน